เผื่ออุบิเหตุอะเผื่ออุบิเหตุ
เอาเอาเฮ้ยเข้ามาเข้ามา กูละเหนื่อยมากเลยกับการเป่าเค้กครั้งนี้
เออ ของกูไม่ต้องนะกูไม่เอาเค้ก
เอาละ เออของพี่ขวัญขอเป็นเคส iPad แล้วกันนะ
ยังไม่ถึง
อ๋อเดือนหน้าแล้วน้อง เค้กเคิร์กไม่เอานะ
มึงเกิดเดือนธันวาไม่ใช่หรอ
เออนะกูถึงแล้วแหละ
สรุป อุ้ยอีซอย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เอา โน้ต ซองพระป่าอะไรอ่ะ
Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนป้า ห้าสิบตอนนี้อายุอ่ะ สี่ห้าสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบพอดี
อ๋อป้าแอนแปดสิบแล้วเหรอ
แกกว่าพี่โอมอ่ะแกกว่าพี่โอมอ่ะ
โอ้
ดูดิ
อ๋อ งานแซยิด
เขาถือเค้กมาให้
แก่กว่าพี่หนุ่มเปล่า
ไปแอบเป่าโน้ตต้องบริกรรมคาถา
ถ่ายรูถ่ายรูป ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป